โอเค แล้วก็มาอยู่กันที่ตัว Operation นะ ซึ่งก็เป็นเนื้อเรื่องเล็กๆนะที่เกิดขึ้นใน Army General เนาะก็เดี๋ยวเราไปดูกัน ซึ่งตอนนี้เราจะมาอยู่ที่ Hold Until River นะ ไหนดูซิเรามีอะไรมั่ง นั่นเลยว่า Blue Royal ของเราต้องยืนหยัดเอาไว้นะ เรามี track Rapier Rapier เวอร์ชันเอ่อรถลาก Javelin Swing Fire เหรอ Scout Scorpion Ferret Command Rifle รถน้ำมันส่วนตัว Blue Royal มี Challenger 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 โอเค ไปลุย
November Zero Alpha to Sunray. Sir, we have reached the Demel. Visual on the enemy occupying the far bank. Over.
Roger, November Zero Alpha. The Queen's own Highlanders still hold this part of the river, but they have taken heavy casualties. Soviet V D V will surely try to force another crossing. Over.
This is F thirty to N O A. You Blues and Royals are a sight for sore eyes. Ivan has given us a bloody nose and then some. We can't take much more. Out.
โอเค
All right, chaps. You heard the boss. Deploy for imminent combat. The Reds aren't allowed across. We mustn't lose Bravo. Let's go to it. November Zero Alpha out.
โอเค เรียกแล้วแก๊งแก๊งควีนของเราที่ยืดึงมาตั้งนาน ไม่ไหวแล้ว ผม deploy สองไรเฟิลไว้ตรงนี้เนาะแล้วก็รถน้ำมันหนึ่งคันไว้เติมเชื้อเพลิง แล้วตรงนี้เราต้องมีรถน้ำมันหนึ่งคันให้โทของเรามิลานดิ ก็ไรเฟิลอีกสองตัวไว้ตรงนี้ ผมเดี๋ยวผม deploy Javelin สักตัวหนึ่ง อันนี้ผมให้เป็น scout เนาะ scout อยู่ตรงนี้เสี่ยงตายมากเลย scout ตรงนี้ตัวหนึ่ง คือปัญหา ด้วยความที่ถนนมันเป็นทางตรงอะแล้วคือถ้าเรา deploy มีมิลาน deploy ไปบ้านนี้ได้จะดีเลย แต่ว่าปัญหามันไม่มีเลยต้องจะวางรถถังตรงนี้ก็ไม่ได้เพราะรถถังโดนเห็นตัวง่ายไป แล้วเราก็ไม่มีพวกมิลานด้วยเลยกลายเป็นตำแหน่งนี้ไม่เป็นไรแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ก็รถถัง หนึ่งคันไว้ตรงนี้ แท็กเลเปียหนึ่งคันไว้ตรงนี้ ไม่ได้ป่าไปเลย ก็รถน้ำมันหนึ่งคันไว้ตรงนี้ ยังเหลืออะไรอีกได้บ้าง Scorpion เหรอ เอา Scorpion มา Scorpion ไปครบไปลุย
F thirty-two N O A, we deployed what remains of the Queen's own Highlanders in each sector. We use Hanky to do the heavy lifting.
เฮ้ย ชิบหายลืมสั่ง
Good luck. F thirty out.
<laughs> ลืมสั่งแม่ง ไม่ เป็นไรไม่ เป็นไรเราอยู่ใกล้ๆเมือง
Somebody call for a cab? Copy, sir. Need a ride?
ว่ารถน้ำมันเขาจะไม่ตายนะ อีกฝั่งเป็น วี ดี วี ด้วย คือมี โอกาส
Radio check.
ที่เราจะเจอฮอเขาตลอด
Red one six, over.
เนาะ
I've nothing else planned this afternoon.
ที่ผมไม่ได้ deploy ตรงนี้เพราะว่ามีตัว arm rifle ของแก๊งแก๊งราชินีเขายังอยู่เนาะคือเขาน่าจะยืนได้สักพักหนึ่งแหละ โอ้เหี้ยเอ้ย
Waiting for instructions.
สวดมนต์ไว้สวดมนต์ไว้ นี่ปิดปืนไป
Need some extra eyes, sir.
ปืนไรเฟิลยิงไปมันยิงรถไม่เข้าอยู่แล้ว เปิดให้เฉพาะตัว
Ready, sir.
อะไรนะ rocket รอรอรอจดหมาย ส่วนนี้ ขายทิ้ง
Looking for enemy planes.
นี้ขายทิ้ง ไม่มีอะไรน่าจะรอ spawn ในส่วนของพวก Challenger มาจำนวนหนึ่ง ได้ดันได้ง่ายๆ
Waiting for instructions.
ส่วน เอ พี ซี เอ พี ซี ผมจะเก็บไว้ เผื่อทำ damage เนาะ
Moving out. My pleasure, sir.
แบบเจอคนเจอคนก็ได้เอาไปสู้ยิงสู้ ได้
War Daddy to Red Leader. I'm listening.
ถ้าถ้าไปกันสะพานได้จะดีกว่า แต่ปัญหาคือสะพานไกลไป เรา
All units. Enemy sighted.
เรากันตรงพื้นที่โล่ง
November zero Alpha here.
อะไรวะน่ะ
Contact report.
สี่
Enemy sighted. Engage when in range. Out.
มาละมิลานยิง นั่นคือสาเหตุว่าทำไมเราถึงต้องมีรถน้ำมันคันนี้ไว้ ไว้เติมน้ำมัน เติมน้ำมันได้มิลาน ฟิวซ้ายเข้า ซ้ายเป็นฮอ ยิงลินยิงแล้ว
Ready to fire, sir.
อู้อู้อู้โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Baker five ready.
เหลียเปียวอะไรวะ มาไม่ทันแน่เลย
Platoon formed and ready.
ทิ้งไปทิ้งไปทิ้งไป ไม่ทันต้องปล่อย ไม่ทันต้องปล่อย
Waiting for instructions, sir.
Oh, I'm hit.
แป๊ะหนึ่งนัด
We can't take it anymore.
พีอยู่นั่น
That's an honour to serve under your command.
ผมว่าเจเวลินเจเวลินจะช่วยชีวิต
Enemy sighted.
ยิงนู่น
Right at thirty degrees.
ทางนี้หกสี่เอา
Full auto.
รถน้ำมันหนึ่งคันมาหกหกขี้เกียจดูแล
One less enemy. Yes, sir.
นู่นก็กลับยาวๆ
Second platoon, let's go.
ก็สปาวเพิ่ม
They've spotted us.
Waiting for instructions. Enemies in range. Fire!
โอ้ยอย่าอย่าสเก้าอย่า
Let's go quickly.
นู้นยังโอเคปลอดภัย อยู่
Need a raid?
Need some extra eyes, sir.
ตรงนี้เพียบเลยอะ
Open fire! Andrew, get there!
หนีไปละ
This is Red two, enemy spotted.
พอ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 
Fall back! What Red Leader.
พอเข้าเมือง มาละ
I am listening.
เรนเจอร์ไปรับหน่อย
At your orders. Moving at full speed.
ยิงแรงยิงแรงยิงแรงยิงเฮีย ดี
Out on ammo! As fast as we can.
โอเคไม่ยิงละ
Enemy right up. Get in formation.
ทางนู้นยังปลอดภัยดีเนาะเดี๋ยวรถน้ำมันมาก็น่าจะ
Tank ready. It's hot here.
ถึงอย่างไม่มีปัญหา
Engaging target.
I'm all ears.
เลคอน
Successful hit. Best job I've ever had.
สี่โอ้ยยา
Successful hit. Is there something you want burned out there? What are your orders, sir? Successful hit.
กึ๊บ
All ammo spent. What are your orders, sir?
autocannon ยิงโน่นไอ้นนยิงโน่นอันนี้ยังปลอดภัยดีก็ขอบคุณไรเฟิลนะโอ เคบาร์ ครับ
Everybody, check your ammo.
Fall back!
ก็
Of course, sir. As you say, sir.
แท็กเลเปียมันกลับมาด้วย
I'm all ears.
Target on sight, fire! I hear you loud and clear.
กลับกลับกลับ ไม่มีบ้านให้เข้าเลยเขาจองบ้านไปหมดแต่เห็นแล้วว่าเขาวิ่งมาทางนั้น
Good job, Gunner! All units. Enemy sighted. Waiting for instructions.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลงหลงหลงนี้หกสี่สี่โดน
If the enemy's in range, so are we.
นี้ยิงโอ เคผ่าน
Need some extra eyes, sir. Ready, sir.
Enemy right up. Get in formation.
ถังมาแล้ว แป๊ก
Yes, Captain.
ถึง ถึงกฎหมายยิงมัน
They've spotted us.
หมายิงมันไอ้เชี่ยที่ผม
Is there something you want burned out there?
ยิงไปว่ามันทำเชี่ยอะไรไม่ได้
Open fire!
Radio check. Red one six, over.
มันเป็นการตัวตึงต่อหนึ่งแล้วแม่ง ตายยากตายเย็นอันนี้ บี เอ็ม
Yes, Captain.
Baldwin, bring us there.
วิ่งยูแชร์แท็กซี่ ขวาจะไม่มีปัญหาแล้ว ล่ามันลูก นิดนึงอีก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 นิดนึง โอเค ขยับขึ้นหน้าแล้ว เดี๋ยวรถน้ำมันไม่พอเนาะออกเพิ่มไปแล้วกัน คือไม่ใช่ไม่อยากไปช่วยนะ แต่แต่กูไปแล้วกู รถถังรถถังมันออกไปไกลไปอ่ะ นี่ไม่ค่อยมีปัญหา ระหว่างนี้ผมให้รถถังเขาเก็บดาวไปละ โอ้เฮียน้ำมัน rocket พอ rocket มาเลเปีย เลเปีย เดี๋ยวอีกฝั่งนึงเปิดฉากก่อนด้วย Javelin ไม่มีปัญหา เอาเลเปียมาอีกตัวหนึ่งก็ได้วะ ให้เลเปียคุ้มกัน ก็สกอร์เปียนอีกคันหนึ่ง ขวาเข้า
Sunray to November Zero Alpha. We are sending you some extra units from Sennelager.
ตรงนี้มี ตัว
Hold on until relieved. Out.
ยืนดัดไว้อีกนิดนึง เพื่อนเราจะมาแล้วเอาไอ้เคียนั่นก่อนมึงคันหนึ่งไปยิงนู่น แล้วก็ไปยิงนู่น โอเค เติมน้ำมันคันหนึ่ง ขวาก็จะเขาวิ่งมาจากทางเนี่ย คือถ้ามีตัวดักได้โอ้โห หาอ๋อ เอาสเกลมา ก็ รถล็อกเก็ต โดนอะไรมาเนี่ย กูหันไปดูแค่ขวาแป๊บเดียวมึงเล่นโดนยิงทักเกือบตายเหรอ ส่งแท็กรีเปียไปด้วย stop ไว้ ขวาปลอดภัย ซ้ายปลอดภัย ซ้ายไม่มีคนมาเลยเว้ย vision น่าจะมองไม่เห็นทหารข้างใน นี่น้ำมัน น้ำมันกับมิลาน แล้วก็ไรเฟิลน่าจะทำงานได้ยาวๆ ก็ไป unload ที่นั่น แล้วบอกว่ามันจะไม่ตายนะ มีกี่ตัวเว้ย มาก็มามา เริ่มขาดแล้ว เริ่มขาด โอ้โหหกสี่มาด้วย เอาน้ำมันไปให้มิลานเขาหน่อย ก็เอาน้ำมันอีกคันหนึ่งมา ไม่มีมุมยิงอะ มันเป็นไงบ้าง ยังอยู่โอเค อ้อเฮียแม่งปืนใหญ่ครับ เลเปีย เลเปีย เลเปียให้มึงยิง
Sunray transmitting. Keep on the defensive, November Zero Alpha. Reinforcements are close by. Out.
นี่ยิงได้ไหมนี่ยิงได้ไหม นี่มาอยู่นี่ นี่มาอยู่นี่ นี่อยู่ตรงนี้ได้โอเค มึงมึงอย่าไปนู่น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 มิลานตายแล้วชิบหายละ ขวาเคลียร์เนาะ ขวาเคลียร์อยู่ เคลียร์อะไรดีเนี่ย หายไปแล้ว ล่ามันลูก มึงยิงปิดจ็อบให้ได้ ก่อนที่คนในบ้านจะตาย เหมือนระหว่างนูเนียจะหายไปคันหนึ่งด้วยเว้ย ก็เอา Challenger Command Tank มาคันหนึ่ง ซ่อมรถละ มึงตายซะ แป๊ก จรวดกูแม่นกว่าไม่จรวดกูไม่แม่นเลย ซ่อมละ ยิงมันดี ปิ้ว เออขอบคุณครับ ไปกลับไปซ่อนตัวในป่า มึงไม่ต้องเพิ่ม เอาไว้ตรงนี้ไป อ่ะนั่นนั่นนั่นอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ยิงก่อนดิ เอาน้ำมันมาเพิ่ม เลเปีย เลเปียไปยิงมัน มันฝึกผมให้เอาวิ่งขึ้นไปยิงแบบ โอ้เฮียไม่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  เลเปียยิงมัน นั่นไง รถเลี้ยวผิดทางทีตายที ปืนใหญ่ลง วิ่งไปอัลโหลดตรงนั้น โอเคไม่มีปัญหา อะไร บี เอ็ม พี บี เอ็ม พี โอเค คนเริ่มทยอยส่งคนขึ้น เฮ้ยชิบหายค่ะ รถถัง ด้วย
November Zero Alpha to Sunray. We have successfully held the commies at arm's length. Bravo remains ours.
บี เอ็ม พี
Over.
Sunray to November Zero Alpha.
มันจะยิงสกอร์เปียนตายไปคันนึงน่ะ
Back up! Another Blues and Royal Squadron has arrived. Back up! Gather your forces and prepare to counterattack.
อ่า เฮียกูต้องยิง
Intel reports a Soviet F O B across the river.
ตี วิ่งกลับไป สวนใช่ไหม
Take it out, but be mindful of enemy anti-tank units. Caution is advised. Sunray out.
โอ้ฮอมาฮอมา เจอมาแล้ว ปั๊มมาอีกคันหนึ่งแล้วกัน แต่เปลี่ยนไม่มุมยิง ยิงที่นั่นก่อน แต่เปลี่ยนมุมยิง Challenger มา ช่วยผมทบเลเปียยิง เลเปียยิงเวิร์ด และเลเปียจะตายเอง เอาไอ้ไอ้พวกในบ้านมาไอ้พวกในบ้านมาให้หมด ไปถอน เอาเลเปียมาสองกระบอก นู่น เดี๋ยวเราฟิล เลเปียตัวใหม่มา ผมเชื่อว่าเลเปียข้างหน้าของเราสองคันจะสามารถจิบได้ วางที่บ้านไป โดนปวดแล้ว ในบ้าน ในบ้าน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 
F thirty-two N O A, be careful, might be V D V, but those troopers are still totting some heavy guns.
ตายหนึ่งตายสอง
Out.
ดูในบ้านในบ้านเพียบเลย เลเปีย เอาสักคันหนึ่งเอาสักคันหนึ่งก่อนเอาสักคันหนึ่งก่อน เออ ตายแตกไปแล้ว โดนหอแม่ง กาไปลง เจอเจอคนในบ้านอยู่กันสามตัวน้ำตาไหล หายไปสองคันฟรีๆเลย
November Zero Alpha,
หกสี่ตรงนั้นหกสี่ตรงนั้นหกสี่ตรง
urgent.
นั้น
Charlie is lost. The situation is dire. Whatever happens, defend Bravo. Out.
ชาลี่มา ไปเคลียร์นู่นไปเคลียร์นั่น ใครหมดก็กลับ อย่าอย่าอย่ายังไม่ต้องเข้าระยะยิง เคลียร์อยู่เคลียร์อยู่โอเค แต่รีบเปลี่ยนมาสเกลมึงไปอยู่ในนั้นไป อย่างน้อยถ้า ให้ ดูให้กองรถถังเขา นั่นแบบนั้นน่ะ ไม่ถึง สะพานด้วย ไปละ คน มึงไปล่า พอดีอยู่ในน้ำว่ะ โอเค ก็เทคเลเปียขึ้นหน้าไม่ขึ้นหน้า กูเห็นนะมึง ก็เปลี่ยนมา ผมสั่งให้เขายิง ปุ๊บ โทรโทรโทรเลยนี้โทรเลยนี้ยิง สโมกไปแล้วโอเค น่าจะตาย เนี่ย แล้วมึงวิ่งมาทำไมลูกไม่เกี่ยว ลานู่น ไม่ต้อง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  นี่ต่างหาก
F thirty to N O A, the bugger's got a F O B set up. Daring move.
เจอละ
That's a trainload of fuel, ammunition and supplies.
เจอจุด เติมน้ำมันเขา
Over.
November Zero Alpha here. All right, gents. Easy on the trigger.
ชาลีตายไปคันหนึ่งละ
All of us should get a shot at wiping out Ivan. Out. November Zero Alpha and Foxtrot three zero.
ยิงนั่น ยิง ตัวที่ยิงเหล็กนู่น
A target too juicy to miss. Taking out the F O B will put Ivan out of commission.
จัดการศพแล้วกลับ บ้านเถอะ
Let's crack on, gents. November Zero Alpha out.
เออ
That's it. We bloody well tucked the fight to Ivan.
เรียบร้อย
Enemy F O B destroyed, and the Soviets were stopped dead in their tracks.
ได้ชะลอ สงครามได้
The household cavalry wins the day. November Zero Alpha out.
Sunray here. The British Army can be proud. You met the challenge and stabilized the front. With fresh forces, we'll have Ivan back across the border in no time. Sunray out.
โอเค จบกันไป ว่าเราตายตายน่าเกลียดมากพันห้า ส่วนใหญ่ตายที่ตาย Challenger ใช่ไหม Challenger ตายหนึ่ง Challenger ตายสอง นี่ตัวหกสี่ยิงข้างไอ้นี่ที่ที่ทหารแอมบูชใส่ โอ้สองคันเลยเหรอ บูทเอาคอมมานด์แทงไปด้วย นอกนั้นก็อะไรวะแท็กเลเปียกับรถน้ำมันแล้วก็พวกทหารราบกับสเกล โอเค